ห้ามพลาดกิจกรรมจากกลุ่มลิเวอร์พูลแฟนคลับลุ้นรับ gift set ลิเวอร์พูลแบบจุใจอ่านรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยครับ
แฟนๆคอบอลคาเฟ่ครับอ่าฤดูกาลนี้ก็ชัดเจนแล้วนะฮะว่าการลุ้นแชมป์นี่มันแบบสุดยอดเลยครับเข้าสู่เดือนมีนาคมแล้วมีทีมลุ้นแชมป์แบบเป็นจริงเป็นจังเป็นเรื่องเป็นราวนี่นะฮะสามทีมไม่เคยมีนะนี่เป็นครั้งแรกนะอาร์เซนอลโหดเหลือเกินนะฮะ เคยเห็นไหมฮะทีมเยือน ยิงหกลูกอาร์เซนอลนี่เล่นเกมเยือนสามนัดล่าสุดยิงไม่ต่ำกว่าห้าลูกมาสามครั้งละ อันนี้ก็นับว่าเป็นทีมแรกในพรีเมียร์ลีกนะฮะ สามเกมเยือนล่าสุดนี่ไปยิงเวสต์แฮมหกศูนย์ยิงเบอร์ลี่ห้าศูนย์ไปยิงเชฟยูหกศูนย์โอ้โหทำเป็นบอลพลาสติกไปเลย <laughs> เจ็ดนัดติดต่อแล้วฮะอาร์เซนอลยิงสามสิบเอ็ดประตูนะเริ่มจากยิงพาเลซห้าศูนย์ในบ้านตัวเองไปชนะฟอเรสต์ สองหนึ่ง ชนะลิเวอร์พูลสามหนึ่งนะฮะไปชนะเวสต์แฮมหกศูนย์ไปชนะเบอร์ลี่ห้าศูนย์เปิดบ้านชนะนิวสี่ประตูต่อหนึ่งและล่าสุดก็ไปยิงเชฟยูเมื่อคืนนะเกม Monday Night ครับโอ้โห โอเดกาดมาติเนลลี่ฮาแวสเดแคนไลส์เบนไวท์โบเกอร์ทำเข้าประตูตัวเองลูกที่สองให้อีกหวานเจี๊ยบ ลิเวอร์พูลชนะใช่ไหมแมนซิตี้ชนะใช่ไหมอาร์เซนอลบอกกูก็ชนะบ้างยี่สิบเจ็ดนัดและเหลืออีกสิบเอ็ดเกมนะฮะลิเวอร์พูลหกสิบสามแต้ม แมนเชสเตอร์ซิตี้หกสิบสองแต้มและอาร์เซนอลหกสิบเอ็ดแต้ม สุดยอดนะ เออบูกาโยซาก้าเมื่อคืนทำได้แอสซิสต์หนึ่งนะฮะก็ทำให้ แอสซิสต์ไปห้าสิบครั้งในทุกรายการละนับตั้งแต่พฤศจิกายนปีสองพันสิบแปดเป็นต้นมามีแค่ห้าคนในช่วงเวลานี้นะฮะที่ยิงได้ห้าสิบลูกแล้วก็แอสซิสต์ไม่ต่ำกว่าห้าสิบลูก ต้องเป็นยอดฝีมือนะยิงด้วยแอสซิสต์ด้วยอย่างละห้าสิบเนี่ยตั้งแต่ปีสองพันสิบแปดเดือนพฤศจิกายน ก็แอสซิสต์ไปห้าสิบครั้งนะฮะซาก้าแล้วทำไปห้าสิบสี่ประตูในทุกรายการนะอีกห้ายอดฝีมือที่เหลือนี่เป็นซาร่าซนฮึงมินบูโน่แฟร์นันนะฮะริยัตมาเลสแล้วก็เควินเดอบรอยอย่างนี้อาร์เซนอลโอ้โหร้านพูอย่างสกายเบคยังกล้าๆเปิดแทงสองจ่ายเจ็ดนะแฟนอาร์เซนอลแทงกันไส้แตกแน่ หรือว่าหนึ่งจ่ายสามครึ่งแมนซิตี้ยังสิบเอ็ดจ่ายสิบลิเวอร์พูลหนึ่งจ่ายสองอาร์เซนอลหนึ่งจ่ายสามครึ่งและอาร์เซนอลจะลงสนามก่อนด้วยนะฮะใน matchday ที่ยี่สิบแปดนะวันเสาร์เที่ยงคืนครึ่งอาร์เซนอลเล่นในบ้านเจอเบรนท์ฟอร์ดสบายเลยถ้าชนะนี่อาร์เซนอลนำจ่าฝูงนะ แล้วพวกเขาก็ต้องลุ้นให้แมนซิตี้กับลิเวอร์พูลออกเสมอกันแหมจ่าฝูงจะเปลี่ยนมือมาเป็นไอ้ปืนใหญ่เพราะว่าแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์นี่เล่นกัน ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีในวันอาทิตย์ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่หรือเปล่าติดตามดูครับลุ้นกันสามทีมเนี้ย คือทุกทีมสมศักดิ์ศรีหมดนะมีโอกาสเป็นแชมป์หมดซึ่งน้าแมวฟันธงไปแล้วนะฮะว่าลิเวอร์พูลจะเป็นแชมป์ ด้วยเหตุผลที่ว่าโอ้โหนี่ขนาดลิเวอร์พูลขาดบานเลยนะฮะยังไม่แกว่งและแมนซิตี้ยังไม่เคยผิดหวังจากการลุ้นแชมป์ซึ่งน้าแมวไม่เชื่อว่าจะไม่มีทีมไหนที่ไม่ผิดหวัง ถ้าจะผิดหวังก็ต้องเป็นปีนี้นะฮะและอาร์เซนอลก็แรงขนาดนี้รักใครก็เชียร์กันตามสบายนะคืนนี้ในเรื่องของฟุตบอลนะฮะน้าแมวมองไปที่สามคู่นี้นะบาเยิร์นมิวนิกน่าจะเอาคืนลาซิโอได้นะฮะหลังจากแพ้ไปก่อน ศูนย์หนึ่ง วันนั้นอูปาเมกอน อูปาเมกาโน่นี่โดนจุดโทษใบแดงนะฮะก็ ในลีกก็เละเทะแล้วเหลืออยู่ถ้วยเดียวพี่เสือต้องทุ่มสุดตัวฮะลาซิโอเกมในลีกก็สี่นัดแพ้ไปสาม น้าแมวเชื่อว่าเล่นที่เยอรมันน่าจะเสร็จบาเยิร์นนะและอิปสวิชทาวน์ตอนนี้ตามได้เลยฮะเตะในบ้านจะยิงบริสตอลซิตี้แน่รวมทั้งโคเวนทรีนะฮะเหนือกว่าลอตเทแฮมทีมบ๊วยบานเลยฮะเป็นสามบอลได้เปรียบนะบาเยิร์นมิวนิก อิปสวิชทาวน์และโคเวนทรีซิตี้ครับผม